โอเคเนาะเอานะซ้ายครับ ซ้าย กดไว้ ของจริงมันจะมีหนักแลนมันจะแห้งกว่านี้เดี๋ยวสิเอากันนะครับ ครูจะสั่งแล้วนะครับ เราเตรียมไว้นะครับ เก้า
เก้า
เก้า ไม่ต้องก้าวเยอะแต่ก้าวหลายพวกเด็กข้างหลังมันจะ บรรยากาศของเราว่าเนาะแต่ต้องพร้อมเพรียงกันเล่นกัน
เก้า
เก้า ชิดกว่าท่าเตรียม
เก้า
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 ชิด
สิบสิบเก้า
ชิด เห็นบอกว่าทอประกอบกันหลังเอาไหมเดี๋ยวเราสั่งสักที ท่าเตรียมครับ หัวฉีดเห็นป่ะเห็นป่ะแค่นี้เห็นว่าตรงกันเลย ดีๆนะ เห็นต่อกัน ชำเลียงดูหัวฉีดของแต่ละท่านให้มันเสมอกันและให้มันขนานกับดิน อย่าลืม ให้ตบป่าเขาสองครั้ง คนนี้รู้ปุ๊บ ว่าเขาจะเปลี่ยนแล้วนะครับให้ยกมือขวาขึ้นยกมือขวาขึ้นอย่างนี้เลย ยกขึ้นนะครับสูงๆเลยเสร็จแล้วคนที่สองนะครับเอามือไปจับด้ามปืนเขาทันทีจับดีๆ พอเขาพอคนคนที่หนึ่งเห็นว่าเขาจับด้ามปืนได้แล้วได้เลยหมุนออกหมุนซ้ายเลยแล้วมาต่อคนนั้นทันทีมาต่อผมต่อเลย ใช่ คนนี้ก็จับปุ๊บทันทีอย่าให้หัวตก นึกออกไหมครับ เนาะลองดู อย่าลืมนะครับหมุนออกซ้ายเด้อ หมุนซ้าย แต่ต้องให้เขาจับด้ามปืนก่อนนะเพราะว่าเขายังไม่ได้จับแต่หมุนแล้วหัวฉีดตกแย่นะครับ อ่า เปลี่ยนหัวฉีดตบ
ตบก่อนตบก่อนตบก่อนยกยก
โอเคก็ตบก่อน อ่ายกมือขวาขึ้นแล้วคนที่สองทำไงครับสอดจับด้ามปืน แล้วคนนี้หมุนออก คนนี้ก็มาช้อนด้านหน้าทันทีถูก ครับแล้วก็สลับกัน อย่างนี้ ลองดูนะ เดี๋ยวคุณจะสั่งให้เปลี่ยนใหม่นะครับเอาใหม่ เปลี่ยนหัวฉีด ยกขึ้นหมุน อย่าให้ตกนะครับ ตบแง่ๆเนี่ยก็ได้ดอกครับโอ้ย มาถึงหูจะเสียเกียร์เสียไฟจะหน่อยเอา
เออ
เปลี่ยนหัวฉีด
ตบแห้งตบแห้ง
ยกไปหมุน
อืม
แต่ต้องมั่นใจว่าคนที่สองคนที่เปลี่ยนเราเนี่ยจับด้ามปืนแล้วนะครับถึงหมุน อย่าลืมนะครับหัวฉีดตกแย่เนี่ย เนาะ โอเคนะครับ อีกครั้งนึง เจ็ด
เจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้า เก้า
เจ็ด
เก้าเจ็ด
เจ็ด
เก้าเจ็ด
หยุด ถอย
ถอยเจ็ดถอยเจ็ดถอยเจ็ดถอย
ชิด ชิด ชิด
เจ็ดถอย
ชิดโอเค สเต็ปประมาณนี้ นี่อันต่อไป เวลาเวลาเขาดับเพลิงคนที่ถือหัวฉีดแรกมันจะเมื่อยมันจะลาด ลาดปุ๊บเขาใส่คนที่สองหัวฉีดที่สองมาเปลี่ยนฉีดให้เสมอกัน ครับ ถ้าเตรียมครับอีกรอบเป็นพอเดี๋ยวให้ไปพักก่อน นะครับ เนาะ เก้า
เก้า
ชิด
เก้า
ชิด เก้าชิด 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 เก้าชิด
เก้า
ชิดหยุดถอย
ถอยชิด ถอยชิดถอยชิด ถอยชิด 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 ถอยชิด
หยุดครับ เก้า
เก้า
ชิด
เก้าชิด เก้าชิด เก้าชิดเก้าชิด
หยุดเปลี่ยนหัวฉีด
จบ
หมุนหมุนขวาหมุนซ้ายครับอย่าอย่าถอยอย่างสั้นครับให้หมุนเลย หมุนเลยหมุนหมุนโตมาเลยเอาใหม่นะครับเอาใหม่เปลี่ยนหัวฉีด ขวาขึ้นหมุนหมุนซ้าย หมุนเลย ถูกต้องครับเปลี่ยนหัวฉีด หมุน
จับ
จับจับยังจับดิเออหมุนออกซ้าย ประมาณนี้ คิดว่าคล่องยัง เหลือเวลาอีก ยี่สิบนาทีรถน้ำใช่ไหมถ้ามาถึงเวลา เนาะ โอเคหรือยังครับ เราโอเคเดี๋ยวว่า